สวัสดีครับ วันนี้พบกับจานบอยอีกแล้วครับ วันนี้มาดูรถ Hino ซี เอ็น จี นะครับ ตัว สองร้อยหกสิบ แรง มาดูว่าอาการมันเมื่อก่อนมันเป็นอะไรเกิดขึ้นนะครับ มีโค้ดโชว์อยู่สามตัวนะครับ สามหนึ่งสี่ หนึ่งสามสี่ แปดเก้าหนึ่งห้า นะครับ เดี๋ยวดูหน้าต่อไปนะ ผมก็ไม่ได้ใช้โปรแกรมนี้นานแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีรถ ซี เอ็น จี วิ่ง ปีเสื้อเปิดอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เดินเบา รอบอยู่ที่หกร้อยกว่าตอนนี้ยังไม่ได้เคลียร์โค้ดนะครับนี่ผมจะตัดไฟหัวเทียนนะ คอยที่หนึ่งนะ กลับมา normal ก่อน ตัดไฟคอยที่สองนะ เครื่องไม่ค่อย drop ครับ ไฟคอยที่สามนะรอบตกลงมาอยู่นิดนึงตัดคอยสูบคอยที่สี่นะครับ ตัดคอยที่ห้านะ
เขาไม่ได้
ไม่ได้ผมจะตัดไฟคอยได้ไงอาจารย์ปั้น
ก็ตัดไปคอยยังไงตัดไปคอยตัดไม่ได้
ไม่ได้ไงผมตัดอยู่นี่
ไม่ได้
นี่เดินเบาปกตินะ
ไม่ได้ไปคอย
ตัดไฟคอยที่หกนะ
ตัดไม่ได้
นี่ตึ๊ดๆนะ
ไม่ตึกมันเดินเครื่องปกติของมันนี่
อาจารย์
โอ้หัวหน้า
อาจารย์ปั้นบอกว่าตัดคอยไม่ได้นะ
โอ้ ไม่ได้
ปาร์คคิว
นั่นน่ะเห็นไหมนั่นขึ้นไหลนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นโค้ดขึ้นเต็มเลย
อ่า ขึ้นอยู่สามโค้ด
อะไรนั่นอีโก้อะไรนะ
เอ่อ Eco Open Lazy แล้วก็ Cam Input Single Knot อะไรอีกอ่า Eco Pump Cell Slow to Warm Up
อันนี้อ่ะ ลบลงลบดูอ่ะมันหายไหมนั่น
ลบไงผมลืมนะ
โอ้ รอยมันขึ้นช่วงแต่ไหนนั่น
ทำไงลบทำไงนะ
กดติ๊กกันตัวมันเลยว่ะ
ใช่ไหม ทำไงเคลียร์
อืม
เคลียร์ all for yes sir หายแล้ว
จำไว้ด้วยนะเมื่อกี้นี่ขึ้นโคตรไหลอ่ะ
ผมถ่ายคลิปไว้อยู่ครับอาจารย์
เออ
การปั้น
เราลองเขาใหม่ดูเนี่ยลองวิ่งเขาใหม่ดู
ปิดแล้วเข้าใหม่
อืม ลองวิ่งวิ่งดูมันมันขึ้นอีกไหมโคตรเดิม แล้วเลี่ยงเหรอเลี่ยงเป็นไงมันตื้อลื่นไหมน่ะมันลื่นไหมน่ะ
ยัง เร่งนะครับ ตึ๊ดจังหวะแรกอ่ะ
ต้องไปลองวิ่งดูบางทีมันเป็นอย่างนี้แหละ วิ่งรอบยาวๆยาวๆยาวๆดูมันลื่นไหมหรอ อ๋อค้างเลยว่ะไม่เห็นเขา ทำไมมันค้างวะ
กดออกโปรแกรมอยู่
ฮะ
ออกโปรแกรมอยู่
น้ำชา
ผมสมัยพระเจ้าเหา
สาวโหดเออ นี่ยังไม่ออกเลย
เดี๋ยวจะไปเทสให้ดูตอนวิ่งอีกทีนะครับ